สวัสดีครับ วันนี้ 425 Degree จะมารีวิว Nillkin Synthetic Fiber เคสบางหลัง Carbon Fiber สวยสไตล์ Sport ครับ มีการเคลือบ Rubber Oil Spray กันรอยนิ้วมือ จะ touch เยอะแค่ไหนก็เอาอยู่ครับ วัสดุด้านข้างจะใช้พลาสติกแข็ง PP ยืดหยุ่นได้เล็กน้อย สวมใส่ได้ง่าย สวมเข้าทีละด้านก็เรียบร้อยครับ Nillkin Synthetic จะเน้นความบางเป็นพิเศษ หนาแค่ 0.12 เซนติเมตรเท่านั้น ใส่แล้วแทบจะไม่แตกต่างกับ iPhone เครื่องเปล่าๆเลยครับ และยังสามารถใช้ร่วมกับกระจกนิรภัยแบบ 3D ได้อีกด้วย ตัวเคสมีการเว้นรูชาร์จ รูลำโพงไว้ด้านล่างเรียบร้อย รวมถึงช่องสำหรับปุ่มกดด้านข้าง ทำให้กดถนัดอย่างมั่นใจครับ ตัวเคสด้านหลังหนาเพียงพอที่จะป้องกันเลนส์กล้องของโทรศัพท์ได้ อย่างแน่นอน สำหรับรุ่นของ iPhone จะมีแผ่นเหล็กด้านใน ช่วยให้สามารถใช้งานร่วมกับที่ติดรถแม่เหล็กได้ แต่รุ่น S7 S7 Edge ปกติจะใช้กับที่ติดแม่เหล็กได้อยู่แล้ว แต่เมื่อใส่เคสจะดูได้เบาลงครับ ซึ่งถ้าใครติดใจความสวยแบบ Sport และชื่นชอบเคสบางเน้นกันรอย 425 Degree ขอแนะนำ Nillkin Synthetic Fiber เลยครับ ซึ่งไม่ว่าใครก็ตามที่ใช้ ก็สามารถดูทั้งหล่อและเท่ ลุคดู Sport ขึ้นได้ ทันตาเห็นครับ ถ้าใครสนใจเชิญได้เลยที่ www.425degree.com คัดเฉพาะสินค้าคุณภาพ สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ 100%ครับ